ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมนะครับแอดปอดิชั่นเล่นแมนซิ่งนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะมาแจกรถนะครับ Isuzu D-Max นะครับ เป็นรถของท้องจูเนียร์นะครับ คันนี้เป็นรถคอกเหมือนเดิมนะ ที่ค่อนข้างจะสวยเลยเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะ <laughs> ไม่ใช่รถแบบรถรถขายแล้วมาแจกอย่างเงี้ยนะไม่ใช่แล้วนะครับคันนี้นะ คันนี้เป็นอ่าขอบดำนะครับ ยางแบบอย่างเท่นะครับ มีมีลายยางนะโตโยไทนะครับผมยางนะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบแนวเรียบๆนะครับ เป็นรถรั้วแบบวิ่งงานอะไรอย่างงี้นะครับ ก็สวยดีนะ มีหม้อน้ำข้างหลังนะครับผม iron bar นะครับอ่าข้างๆก็เป็นแบบรั้วไทเทนะครับ มีขึ้นได้นะ โคตรเท่อะไอ้เหี้ยเลยไทเทเนี่ยถ้าใส่จริงๆนี่มันกี่บาทเลยถ้าไปทำแบบนั้นน่ะ <laughs> ข้างหน้านี่ยกออกเลยครับ เป็นแบบสายโหดเลยนะ ผมผมดูเนี่ย แม่งเป็นสายโหดเลยอะแบบเปิดข้างหน้าทุกคน เออ แจมแจมแจมชอบดีคันนี้ แบบสายโหดสายเด็ดเถื่อนอะนี่มันต้องแบบนี้ดิวะรถรั้วมันต้องดิบดิบเถื่อนเถื่อนๆนะทุกคนเนาะเรียบเรียบหรูหรูมันไม่ใช่รถรั้วเออ เปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดกระโปรงหน้าหน่อยดูเครื่องหน่อยอุ้ยฝากระโปรงเฮ้ยฝากระโปรงโคตรเฟี้ยวอ่ะฝากระโปรงอะไรเนี่ยเฮ้ยฝากระโปรงเฟี้ยวจริงทุกคนฝากระโปรงโคตรเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงอุ้ยในเครื่องก็จัดได้สวยนะครับเนี่ยโบตัวโอ้โหโบยังใหญ่นะเนี่ยแต่ไอ้ท่อเดินเป็นท่อปกตินะไม่ได้เดินท่อไทเทนะครับผมโอ้ เอช พี ดี ด้วยว่ะเครื่องฝาเป็นฝาคาร์บอนนี่อ่ะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยฝาคาร์บอนเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวชอบเลยนะครับโอเค ไปที่นั้นกันต่อดีกว่าสายสายสี่นะครับ ปิดไปเออไปสายสี่นะกดปุ่ม R นะครับสายสี่นะนี่นี่มาละลองวิ่งดูหน่อยวันนี้ก็วันปีใหม่นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกันในวันปีใหม่นะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับที่ดูช่องผมนะมีแต่สิ่งดีๆเจอแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมนะมีความสุขไปเรื่อยๆนะเออแล้วก็เล่นเซิร์ฟพวกผมไปนานๆนะครับเป็นแรงใจกับพวกผมนะทุกคนนะคนมันเงียบเหงาเลยเนี่ยคนเล่นกี่คนเนี่ยทุกคนโอ้เก้าหกเลยเหรอคุณเยอะจังอ่าสายสี่อัดคลิปบอกคนก่อนคนน้อยจัดตอนนี้สายสี่เล่นอะไรกันอยู่ไม่ไม่รู้นะสายอัดคลิปเฉยสายสี่อัดคลิปนะทุกคนมารอดูที่ใครจะมามั่งนี่ผมก็เพิ่งตื่นเลยแล้วทุกคนตื่นมาแล้วก็รีบอัดคลิปให้ทุกคนดูกันก่อนเลยนะนี่พวกมอไซค์ว่ะแข่งกับมอไซค์หน่อยไหมไม่ไม่ค่อยมีกระบะเลยแต่ก็แข่งกับผมเปล่าไปขอท้าตากล้องหน่อยตากล้องแข่งกับผมเปล่าตากล้องอ่าแต่บอกเขาก่อนว่ากระบะกระบะกระบะนี่กระบะกระบะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนรถเราดูมอไซค์กระตึมไม่เชี่ยกูเล่นกระบะครับน้องกระบะครับน้องชายมาดินี่นี่มาแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตึงกระบะเนี่ยผมทำเครื่องก่อนนี่ทำเครื่องขู่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องแปดร้อยไม่ใช่นี่ทำเครื่องขู่ไปทีนึงน้องเครื่องขู่ไปทีนึงอุ้ยอุ้ยมี burn ด้วยสวนสวนต้อง burn สวนได้ปอ burn สวนบอกเลยนี่มาดิมาดิเอ้ยยกล้อได้ไหมคันนั้นยกล้อได้ป่ะไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะอุ้ยทำแปดร้อยโอ้โหโดนพี่แดงแล้วน้องแบบเนี้ยกระจายหายอ่ะบอกเลยไป หายอะน้องแบบนี้หายเลยอะแบบหายเลยอะผมโดนแดกตั้งแต่ต้นทางอะปลายทางอะ โอ้ยแต่แปดเก้าอยู่นี่เนี่ยมันก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยแปดเก้าเนี่ยมันขนาดลูกเครื่องแปดร้อยนะมันก็ตึงไม่เบาวะเนี่ยแปดเก้าเนี่ย โอ้ยโอ้ยมอไซค์โดนสวนดิครับมอไซค์โดนสวนดิครับอุ้ยไอ้นี่หมอบใหญ่หมอบใหญ่แต่กระบะชน เบรกนี่เบรกแล้ว กระบวนรถทีกระบวนรถทีเอาทีออกทีเทคสองเทคสอง มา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  มาไอ้พวกนี้ไม่ต้องไหวเปล่าวะแต่ประสิทธิภาพรถผมนี่คือแบบดีเวอร์อะ ตึงจัด นับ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 อ่ะนับอ่ะโอ้ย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 มาไงนะโอโนโอโนเลยอ่ะผมนึกถึงเพลงนี้เลยอ่ะเอาเอาไอ้นี่ออกก่อนขี้โกงด้วยแม่งขี้โกงด้วยไอ้สามหก นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่ถูดินแล้วเลยลงรถกันกับมันมาเนี่ย <laughs> ไป ผมจะตามข้างหน้าสักปันคนผมว่าตามทันนะรถผมแรงมากเลย อันนี้เป็นไงเห็นชื่อแล้วผมว่าถ้าทางยาวกว่านี้หน่อยยังไงก็แดกหรือไม่ก็ผมแดก เอ้ยก็โหย แดกไม่ทันทางหมดซะก่อน ถ้าทางพอผมว่าผมยังไงผมไม่กินหมูแล้วเอ้ยผมแดกนี่หว่ามันเพิ่งถึงเอง แสดงว่าวาร์ปเมื่อกี้โอ้โหคนเต็มคนเต็มอะไรของพวกมึงเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหคนเต็มอ่ะทุกคนโอ้ยเต็มอ่ะเต็มอ่ะมันแล้วแหละงานเนี้ยมันแล้วล่ะ มันแล้วล่ะมามามากูให้หมด ให้หมดอ่ะ ให้หมดอ่ะไป ให้หมดอ่ะให้หมดอ่ะ สายสี่ที่ผมให้หมดอ่ะได้ทุกคนอันนี้นึงอ่ะ ได้ทุกคนที่สายสี่อ่ะใครก็ได้ ได้ทุกคนไอ้หกสองไอ้หกสองแรงเหรอ แรงเหรอซ้ายขวาไปซ้ายขวาไปรถทะลุมิติไปน้อง ซ้ายขวาไปโอ้โหโอ้โหไม่เบา โอ้โหแดกมันแดกจนได้ออกเสียนะครับออกเสีย อีกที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  มามามา ขอขอแดกแบบอยู่อะไรเงี้ยผมโคตรชอบเลยคือผมแม่งตึงจัดอะ เล่นกี่ครั้งก็อยู่อะเบื่ออยากโดนแดกมากทุกคน มามามา ไปโอ้โหอันนี้รถโยกเลยอุ้ยดูดูดูหน้ามันยกมาเลย อุ้ยอุ้ยมันแรงว่ะรอบนี้มันแรงว่ะแต่รอบผมได้ปลายนะรถผมได้ปลาย How you How you How you จะแดกผมได้ไหมเนี่ย How you ผมไปก่อนนะครับพี่ How you เจอกันครับผมนี่แดกก็ชิวๆแดกแบบชิวๆใช่ไหม ชิวๆอ่ะนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ